สวัสดีค่ะ ได้เวลาของพลเมืองเด็กแล้วนะคะ พบกันทุกวันจันทร์และวันอังคาร เวลาหกโมงสามสิบห้านาทีถึงหนึ่งทุ่มตรงนะคะ เวลาดีๆแบบนี้ที่เหมาะสำหรับการดูกันทั้งครอบครัว ดูไปคุยไปเพลิดเพลินใจแล้วก็ได้สาระด้วยค่ะ วันนี้นะคะถึงคิวของสองหนุ่มน้อยกับหนึ่งสาวร่างเล็กพริกขี้หนูนะคะ ซึ่งทั้งสามคนนั้นก็ต่างอายุต่างโรงเรียนและต่างก็ไม่รู้จักกันมาก่อนนะคะ แต่ต้องมาปฏิบัติภารกิจหน้าที่นั่นก็คือเป็นพนักงานการรถไฟที่สถานีรถไฟหัวลำโพงค่ะ ภารกิจแรกของทั้งสามคนนี้ก็คือตามหาความหมายของตัวย่อที่สถานีรถไฟหัวลำโพงที่แสนจะไม่คุ้นเคยนะคะ เรามาลุ้นกันนะคะว่าสามคนนี้จะหาความหมายนั้นเจอหรือไม่ และภารกิจนี้จะสอนอะไรกับพวกเขาบ้างไปตามชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปรินทุมสถาน ชื่อเล่นชื่อปรินครับ
น้องปรินเกิดและเติบโตมาในครอบครัวใหญ่ มีคุณพ่อ คุณแม่ คุณตา คุณยาย ลูกพี่ลูกน้อง อยู่กันพร้อมหน้า ด้วยความรักและความอบอุ่น หล่อหลอมให้น้องปรินเป็นเด็กจิตใจดีมีน้ำใจ เชื่อมั่นในตัวเอง แต่บางครั้งก็มั่นใจซะจนคุณแม่เป็นกังวลครับ
ว่าเขายังจัดระเบียบตัวเองไม่ได้ แล้วเขาจัดลำดับขั้นตอนความสำคัญไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เขาอยากจะทำเขาก็ทำไปก่อน ในขณะที่อันไหนที่ไม่อยากทำแต่ว่าอันนั้นมันสำคัญเนี่ยเขาก็ยังไม่ทำ
ครับผมชื่อเด็กชายอภิชาติชินเทพครับ ชื่อเล่นชื่อฟิล์มครับ
สีหน้านิ่งๆ ถือเป็นเอกลักษณ์ประจำตัวของน้องฟิล์มครับ เพราะไม่ว่าจะอารมณ์ไหนรู้สึกอย่างไร สีหน้าของน้องฟิล์มก็จะเฉยๆอย่างนี้เสมอครับ ทำให้บางครั้งใครต่อใครก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าฟิล์มกำลังคิดอะไรอยู่
ดูยากอะค่ะ ไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่บางครั้ง เวลาเขาทำผิดอะจะไม่ค่อยยอมรับความเป็นจริงเท่าไหร่ พยายามที่จะทำอะไรก็ได้ปกปิดความผิดของตัวเอง เพื่อให้เหมือนว่าในสายตาของผู้ใหญ่ตัวเองเนี่ยต้องดี
และสาวน้อยหนึ่งเดียวที่จะมาปฏิบัติภารกิจร่วมกับสองหนุ่ม เธอมีชื่อว่าน้องว่านครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสรุตามินม่วงชื่อเล่นชื่อว่านค่ะ
ว่านเป็นลูกสาวคนโตแต่ตัวเล็ก แต่ถึงจะเล็กยังไงก็เล็กพริกขี้หนูครับ
ให้ให้หนูเอาอันนี้นะ แล้วเขาก็เอาอันนี้ แล้ววันศุกร์ค่อยเอาไปส่งครูทีหลังแล้วค่อยมาเขียนรายงานด้วยกันนะ
จะมีความเป็นผู้นำสามารถชี้แนะเพื่อนๆได้กล้าแสดงความคิดเห็นในกลุ่มเพื่อนๆและเพื่อนก็ยอมรับเขาด้วย
และตอนนี้หนึ่งสาวน้อยกับสองหนุ่มจะต้องมาปฏิบัติภารกิจแสนสนุกที่จะเป็นบททดสอบไหวพริบปฏิภาณในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าและการรับมือกับสภาวะอารมณ์ต่างๆที่สถานีรถไฟหัวลำโพงครับ อ่าน้องๆครับไหนใครรู้จักสถานที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้บ้าง
รู้จักค่ะ รู้จักครับ
ฟิล์มรู้จักไหมครับ
รู้จักครับ
อ่าที่นี่คือที่ไหนฟิล์ม
หัวลำโพงค่ะ
หัวลำโพงแล้วหัวลำโพงสำคัญยังไงบ้างครับ
ก็เป็นสถานีรถไฟ เป็นสถานีรถไฟที่เชื่อมต่อกับจังสายทางรถไฟของจังหวัดอื่นๆค่ะ
โอ้โห ความรู้แม่นความรู้แม่นไอ้ทีนี้แล้วเราอยากรู้ไหมว่าหัวลำโพงทำหน้าที่อะไรบ้างแล้วรถไฟเนี่ยเขาทำอะไรบ้างอยากรู้ไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพี่มีแบบฝึกหัดเริ่มต้นเพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้ทำความเข้าใจแล้วก็ทำความรู้จักหัวลำโพงแล้วก็รถไฟดียิ่งขึ้นใครเลือกก่อนดีครับ
ให้น้องเลือกก่อน
น้องนี่น้องคนไหน
ใครก็ได้
<laughs> ฟิล์มให้ใครเลือกก่อนดีครับ ให้ผู้หญิงก่อนนะ โอ้โหสุดยอดครับกับความเป็นสุภาพบุรุษของน้องปรินและน้องฟิล์มที่เสียสละให้สุภาพสตรีตัวเล็กๆอย่างน้องว่านได้มีโอกาสเลือกก่อนครับ เชิญครับ <laughs> อ่าฟิล์มต่อตัวเล็กและพี่ใหญ่อ่า เปิดออกมาเลยครับว่าข้างในมีอะไรบ้าง เพื่อฝึกการสังเกตและไหวพริบในการแก้ไขปัญหาภารกิจแรกของเราก็คือให้น้องๆตอบคำถามและหาความหมายของคำต่างๆที่อยู่ภายในสถานีรถไฟหัวลำโพงโดยแบ่งเป็นสามหมวดใหญ่ๆครับหมวดที่หนึ่งรอบรู้หัวลำโพง หมวดที่สองปริศนาตัวอักษรให้หาความหมายของอักษรย่อต่อไปนี้ และหมวดสุดท้ายให้อธิบายความแตกต่างของรถไฟขบวนต่างๆครับ เพื่อให้น้องๆได้รู้จักคำตอบนั้นจริงๆน้องๆจะต้องถ่ายรูปมาเป็นหลักฐานยืนยันด้วยครับ และทันทีที่เด็กๆเปิดซองอ่านโจทย์คำถามปรินกับว่านก็ตั้งอกตั้งใจทำความเข้าใจกับโจทย์ทันทีในขณะที่ฟิล์มยังดูงงๆเล็กน้อยคอยเหลือบมองเพื่อนๆเพื่อให้มั่นใจก่อนจะอ่านโจทย์ในซองตัวเองครับ พออ่านคำถามทั้งหมดจบสาวน้อยคนเดียวของเราถึงกับหน้าถอดสีเลยทีเดียวครับ เป็นไงบ้างครับว่าน
ก็
เห็นทำหน้า <laughs> เจือนๆเป็นไงบ้างครับ
ยาก
คิดว่ายากยังไง
ก็ยากตรงที่แบบว่าเราต้องอธิบายแบบว่าต้องให้คนที่ฟังเข้าใจความที่เราอธิบายหน่อยเพราะว่าแต่เราก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง
<laughs> ยากไหมฟิล์ม แล้วปรินนะฮะ นิดๆโอ้โหจิ๊บจิ๊บ ทีนี้น้องๆครับในการที่เราจะได้คำตอบเพื่อมาตอบแบบฝึกหัดนี้เนี่ยคิดว่าเราต้องทำยังไงบ้าง
ค้นคว้าหาความรู้จากที่สถานที่ที่เราอยู่ค่ะ
รวดที่นี่ครับว่าชานชาลามีกี่ชานชาลา
ไปถามคนเอ่อพวกคนที่ขายตั๋วค่ะทำ
พี่มีกติกาให้เราด้วยอ่าไม่ว่าจะทำอะไรเราก็ต้องอยู่ในกติกาใช่ไหมครับพี่ให้เวลาเราหนึ่งชั่วโมงครึ่งในการทำแบบฝึกหัดอันนี้อ่าพร้อมยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
อ่าพร้อมแล้วเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ ไปกันเลยไปแยกย้ายกันไปแยกย้ายกันไปเลย ว่านสาวน้อยคนเดียวที่ตอนแรกไม่มั่นใจกลับออกตัวเป็นคนแรกโดยพุ่งตรงไปที่คุณป้าที่นั่งอยู่หน้าทางเข้าชานชาลาครับ
คุณป้าคะวันนี้หนูมาปฏิบัติภารกิจค่ะ คุณป้ารู้ไหมคะว่ารถไฟมีกี่ชาน รถไฟมีกี่ชานคะชลา
สถานีรถไฟหัวลำโพงมีกี่ชานชาลา
ค่ะ
สิบสองชานชาลา
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ด้วยเวลาไม่ถึงนาทีว่านได้คำตอบของคำถามแรกแล้วครับ
เรียบร้อยอันหนึ่งแล้วค่ะ
ทำไมถึงเลือกที่จะไปหาคุณป้าคนนี้ฮะ
ก็ เขาน่าแบบว่าถ้าเป็นคุณป้าที่อยู่ที่นี่มานานแล้วก็น่าจะเออมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะคะ
อ๋อ
สถานีรถไฟหัวลำโพงมีทั้งหมด สิบสอง ชานชาลาถูกต้องแล้วครับซึ่งคำว่าชานชาลาตามความหมายในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานแปลว่าบริเวณสถานีรถไฟหรือสถานีขนส่งที่มีคนมารอขึ้นรถครับ ส่วนสองหนุ่มแม้ว่าจะมีเป้าหมายเดียวกันในการหาคำตอบของคำถามแรกแต่ทั้งคู่ก็ยังรู้เก้ๆกังๆทำอะไรไม่ถูกครับ
ฟิล์ม เราจะเริ่มต้นกับคำถามของเรายังไงครับเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันครับ
สังเกตฟิล์มให้ดีๆนะครับมีปรินอยู่ที่ไหนก็จะมีสายตาเล็กๆของฟิล์มคอยแอบมองอยู่เรียกว่าเพื่อนไปที่ไหนก็ขอปลอดภัยตามเพื่อนไปห่างๆด้วยคนครับซึ่งตรงนี้ก็ไม่ได้ถือว่าผิดกติกาแต่อย่างใดแล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนครับ ส่วนปรินก็หันรีหันขวางอยู่เป็นนานสองนานโดยที่ไม่ยอมเข้าไปถามเพื่อให้ได้คำตอบผมก็เลยเข้าไปช่วยตั้งต้นให้ครับ
ครับ มินจะเริ่มต้นตรงไหนดีครับ
ก็น่าจะ ไปหา หาคนไปหาคนขายตั๋วแล้วก็ถาม
อ๋อแล้วคนคนขายตั๋วหรือว่าคนไทยที่ทำงานในรถไฟมีเยอะมากเลยเป็นจะเลือกเริ่มต้นจากตรงไหนดีถามใครก่อนดี
หรือ ข้างหน้าค่ะ
งั้นเริ่มเลยไหม
ฟิล์มเมื่อเห็นเพื่อนเดินมองตาก็เหมือนรู้ใจไม่ต้องพูดอะไรก็ไปด้วยกันเลยครับ
เนี่ยคำถามเลย
ภาพรถไฟที่นี่มีกี่ชั้น
สองชานชาลาจ้ะ
สิบสองชานเนี่ย
ทำไมตอนแรกเราถึงยังไปกับปรินอยู่ล่ะครับ
ว่าคิดอะไรไม่ออกครับ
ก็เลย ประกบปรินไว้ก่อน <laughs> ณตอนแรกเลยเนี่ยที่ยังปรินยังไม่ถามเนี่ยถ้าสมมติให้ปรินไปถามคนอื่นปรินกล้าไปถามไหม
ป่ะ
กล้าเหรอเออทำไมปรินไม่ไปถามแต่ต้นเลยอะครับ
ไม่กล้ายังไม่กล้าถามครับ
อ๋อยังไม่กล้าถามยังกลัวหรือว่าอาย
อายครับ
แล้วพอเห็นปรินถามไม่อายแล้ว